ง่ายไหม ง่ายนะคะ เอ๊ะ หนูเห็นไหม อันนี้คืออะไรอะตัวเอง พี่แอบให้ดูอีกแล้ว อันนี้คืออะไรอะ อันนี้คืออะไรอะ phrasal verb อีกแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ย หนูอยากได้ phrasal verb เพิ่มอีกนิดนึงไหม เอาไว้ท่องกันดีไหม อย่างน้อยหนูก็รู้จักพี่ไปเลย ไม่ต้องไปหาเพิ่ม ดีไหมคะ get ไปดูกันดีกว่าค่ะ ขอสัก 10 คำค่ะ ไป get ค่ะ เขียนไว้เลย phrasal verb get นะคะ phrasal verb นะคะ get นะคะ นี่คือสิ่งที่หนูควรจะไปดูกันเพิ่มเติมนะคะ phrasal verb get นะคะอ่ะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะหนึ่งนะคะ อันนี้เลยคือ get around นะคะ get around คำที่เขาบอกมาสองนะคะ get into นะคะสามค่ะ get เด็กๆคะ in ตรงข้ามกับอะไร in ตรงข้ามกับ out หรือ in ตรงข้ามกับ off คิดดีๆ out นะคะตรงข้ามกันนะคะตรงข้ามกันสี่ get on ค่ะ แล้ว on ตรงข้ามกับอะไร off ตรงข้ามกับ off นะคะเขียนไว้ด้วยนะคะตรงข้ามเนี่ย พี่มีทริคให้จำเขียนไว้ด้วยนะคะหกนะคะ get back นะคะเจ็ดนะคะ get over แปดนะคะ get together เก้านะคะ get along 10นะคะ get อะไรดี get away แล้วกัน มีใครรู้อันไหนบ้างไหม น่าจะมีบางคนแบบเคยเห็นบางอันนะ พี่ว่า เคยเห็นปะสักอันนึงอะ phrasal verb เร็ว get out แปลว่าอะไรดี ได้หนึ่งในความหมายแปลว่าออกไปนะคะหนึ่งในความหมายแปลว่าออกไป แต่คำความหมายที่ชอบออกสอบนะคะมันมาคู่กับ get into คู่กันยังไงเด็กเงยหน้าดู get into มันคือการเข้าหรือขึ้น พาหนะขนาดเล็กค่ะ